สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะมาผ่าพื้นฐานและพื้นดวงนะครับ ของ เรียกว่าเป็น release single นะครับผมของ dj snake นะครับที่ collab นะครับแน่นอนครับกับ Lisa Blackpink dj snake นะครับประกอบไปด้วยนะครับ คนที่มา collab ด้วยนะก็จะมีozuna นะครับ Megan Thee Stallion แล้วก็ Lisa Blackpink ดังนั้นในพื้นฐานของทุกคนทั้งหมด จะส่งผลให้ซิงเกิลนี้ยังไง แต่วันนี้ผมขออนุญาตนะ ผมดูว่าในวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับ ในปีพ.ศ 2564 ในพื้นฐานที่ซิงเกิลนี้ออกมา เอาในมิติของลิซ่าปังขนาดไหน ที่ได้ร่วมงานกับ dj snake ผมขอดูในมุมของการเป็นผลงาน การที่ลิซ่ามีงานวันนั้นและเป็นผลงานในวันนั้นนะครับ ผมเอาตามเวลาของเอาเวลาที่เป็นอินเตอร์เลยก็คือเวลา 11 โมงนะครับ ก็คือผมดูเป็นแบบนี้ไปก่อน เอาเป็นเวลาอินเตอร์ไปก่อน แล้วทุกอย่างจะเป็นคำตอบให้กับคุณเอง วันนี้เรามาตั้งดวงจีน และเดี๋ยวเราถามอี้จริงกันด้วยนะครับ มี2ศาสตร์เลย เราจะได้รู้กันแบบเต็มๆเลยนะ ไปเลยครับ ปังขนาดไหน มาถึงตรงนี้นะครับ รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมให้กับโหรโอปป้านะ มาเลยครับ และอย่าลืมนะครับ แชร์ไปเยอะนะ แชร์ไปใน Twitter แชร์ไปใน TikTok แชร์ได้เลยนะครับ ผม open ให้คุณแชร์ได้เต็มที่นะครับ ที่สำคัญเลยครับ อยากรู้ว่าผมแม่นไม่แม่นยังไง ลองไปหาแฮชแท็กว่าโหรโอป้าดูนะครับ ผมผ่าพื้นฐานและพื้นดวงของศิลปินเกาหลีนะครับ ดังนั้นคุณสามารถดูได้เลยนะครับผมโอเคในหลายๆคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบเต็มที่เลยนะครับ เอาพื้นฐานและพื้นดวงนะครับมาจากเนี่ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของแฟนๆนะส่งมาให้ผมทำการดูแบบเต็มที่ที่สำคัญเลยนะ ใครอยากจะรู้พื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับ Line @royal number มาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงาน การเรียนทำอาชีพอะไรแล้วถึงจะเหมาะสมกับตัวคุณเอง คุณจะวางแผนในอนาคตยังไง คุณจะออดิชั่นผ่านหรือเปล่า ผมมีคำตอบครับ เพราะโหรโอป้าคนนี้ครับ ไม่แม่นแต่ไม่พลาด โอเคครับผม มาถึงตรงนี้นะ ในพื้นฐานนะครับ ในซิงเกิลที่ชื่อว่า Sexy Girl ถูกไหม มันเป็น sxy girl นะ Sexy Girl นะครับสำหรับ dj snake ในครั้งนี้นะครับผม มองว่าในพื้นฐานนะฮะเราดูเพราะว่ามันเป็นผลงานของ Snake ก็จริง แต่ว่าเราจะดูในพื้นฐานของที่เป็นลิซ่าด้วยว่าเขาสามารถ drive ให้วันนั้นน่ะ ทำให้ซิงเกิลเนี้ยมันเฟื่องฟูได้ขนาดไหน หรือมันปังได้ขนาดไหนนะอ่ะทุกคนมาลองดู ถ้านับเข้าจริงๆแล้วเราค้นดวงจีนมานี่ดวงจีนพื้นฐานของลิซ่าแบบนี้นะคนจะบอกว่าเฮ้ยแม่งดูไม่มีหลักการเลยว่ะไอ้ช่องนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหลักการมีนะครับ ผมไม่ค่อยจริงๆปกติผมไม่ค่อยแบบเหมือนเปิดเผยในเรื่องของตัวดวงเนี่ยมาสักขนาด ให้ใครได้ดูหรอกนะครับว่าจะมีการเขียนดวงดวงนี้เราพิสูจน์เลยเขียนเท่านี้นะฮะให้ได้เห็นนะครับจริงๆมีรายละเอียดเหล่านี้เยอะมากเลยนะ เรามาดูในวันที่เปรียบเทียบกันเลยในวันที่22ตุลาในปีพ.ศ. 2564นะครับถ้านับเอาจริงๆนะแล้วถ้าเกิดออกมาตอนช่วงประมาณ 11 โมง ถึงบ่ายโมง59 นาทีฟังนะ ซิงเกิลนี้ออกมาในจังหวะนั้นพอดี ลิซ่า พื้นฐานเขาเป็นยังไงณตอนนี้ถ้านับเอาจริงๆแล้วนะดูทั้งหมดเลยเกิดวันที่27มีนา2540ใช่ป่ะดีทีเขาคือเป็นคน ฉลูถูกไหมแล้วก็เป็นฉลู เกิดปีฉลูในเสาเดือนเนี่ยก็คือเป็นทั้งน้ำเถาะแล้วก็ในเสาวันเนี่ยก็เป็นดินมะรง ดังนั้นสิ่งที่ทั้งหมดเลยพอเราดูกันเป็นแบบเป็นภาพภาคีเลยณตอนนี้อายุ25 24ปีย่าง25พื้นฐานของลิซ่าเห็นได้ชัดเลยว่า มีการภาคีกันในดวงอยู่แล้ว ภาคีในดวงเนี่ยส่งเสริมเรื่องอะไรอันดับแรกเลยลิซ่าไม่ใช่คนธาตุดินจากตอนแรกที่เขาเข้าใจ ลิซ่าคือคนธาตุไฟนะครับ พื้นฐานเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นไฟเนี่ยสำคัญเลยนะมีไฟ1ดวงไฟ2ดวง ไฟ3ไฟ4ดวง ดังนั้น1 2 3 4 5ทั้งเสาคุณคือในผมพูดในมุมของการภาคีเรียบร้อยแล้วนะเสาวัน เสาเดือนเสาปี ในราศีบนเป็นไฟหมดแล้ว แล้วราศีล่างมีธาตุไม้มาส่งเสริม ก็กลายเป็นในตรงเถาะครับกลายเป็นไฟด้วยลิซ่ากลายเป็นธาตุไฟที่แข็งแรง ไฟที่แข็งแรงฟังนะไฟที่แข็งแรงยังอยากจะเอาไฟอยู่ไหม ฟัง อันดับแรกเลยนะ1 2 3 4 5ได้มา5แต้มยังอยากเอาไฟอยู่ไหมจริงๆแล้วลิซ่าไม่ได้อยากได้ไฟแล้วอยากได้จริงๆเลยคืออยากได้ดิน เขาเลยมีดินน่ะทั้งมะโรงทั้งฉลูอ่ะมาถมเขา แต่ในจังหวะตรงนี้ energy ของไฟ มันคลุกรุ่นแล้วมันเพิ่มอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้านับตามปีจรของลิซ่าเลยเนี่ยนะครับเราเลยบอกว่าในปีนี้เป็นปีฉลูทองเนาะ ฉลูทองแน่นอนครับ ในเมื่อเขาอยากผ่องถ่ายดังนั้นสิ่งที่ผ่องถ่ายลิซ่าดีคือ ธาตุที่เป็นธาตุถ่ายเทธาตุพิฆาตที่เป็นธาตุทองธาตุถ่ายเทของลิซ่าคือเป็นธาตุดินธาตุพิฆาตคือธาตุทองและสำคัญเลยธาตุที่มันควรจะต้องแบบ เป็นและสำคัญเลยข้างบนเนี่ยไม่ได้มีธาตุแบบ ไม่ได้มีธาตุมันเป็นลักษณะของส่งเสริมที่มีราศีบนไม่มีไม้ด้วยดังนั้นสิ่งที่ lalisa ต้องการเลยคือ lalisa ต้องการในมุมแบบนี้เลยนะ ว่าทั้งธาตุทองธาตุดินจะส่งเสริม lalisa ดังนั้นปีนี้เป็นปีที่ปังของ lalisa หยิบจับอะไรแล้วคุณไปดูเดือนนี้เดือนอะไรเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมเป็นธาตุดินทั้งคู่เพราะเป็นดินใหญ่นะและเป็นดินใหญ่ที่เป็นดินจอไม่ปังให้มันรู้ไปในเดือนตุลาคมยังไงปังแน่นอนต่อมา ในวันที่ 22 ถ้าเป็นเวลา 11 โมงจนถึงบ่ายโมง59 นาทีพื้นฐานของ lalisa จะได้ธาตุหนึ่งที่มาส่งเสริมกับตัวเองมาอีกนะก็คือจะเป็นธาตุไฟไปอีกดอกหนึ่งด้วยนั่นคือแสดงว่าไฟเนี้ยก็จะท่วมแต่กำลังของดินก็มากลบอีกทีหนึ่งเพราะมิติของดินมิติของเอาง่ายๆเลยคือณตอนนี้ต่อให้ได้เลิกมานะเป็นไฟแข็งแรงก็จริงนะแต่สำคัญเลยถ้าเราเอานับเลิกเดียวนะแต่ถ้าไม่ใช่นะฟังนะถ้าไม่ใช่ว่าเป็นไฟนะถ้าไม่ใช่ว่าเป็น 11 โมงตอน50 โมง 11 โมงถึง บ่ายโมง59จะกลายเป็นธาตุอื่นไปแล้วดังนั้นไม่ภาคี lalisa จะได้น้ำซึ่งเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เป็นอำนาจมาดับไฟของ lalisa ก็คือเป็นสิ่งที่ requirement คือต้องการแน่นอน ดังนั้นก็คือเกิดขึ้นเลยว่ามันต้องได้รับการยอมรับและเกิดการปังอย่างแน่นอน เพียงแต่มีเรื่องเดียวสิ่งที่ต้องแบบเหมือนเป็นการระมัดระวังเลยว่า ในจังหวะของ lalisa ของปีนี้ก็คือมันมีทั้งเรื่องของแบบ มีฉลูเนี่ยมาถึง2ตัวถูกป่ะมีมะโรงแล้วมีฉลูแล้ว มี จอมาแล้ว ขาดอย่างเดียวนั่นคือขาดมะแม่ถ้าได้มะแม่มาแล้วนะส่งมาถึงแบบนี้นะแล้วมาเป็นไข่โขให้กับ lalisa ด้วยนะในจังหวะเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีบางวันที่ได้เห็นเลย ผมถ้าเกิดเอาจากที่ดูนะเดี๋ยวนะลองดูดิมาที่ไหน26คุณดูกระแสจะเริ่มมาที่แบบคนจะเริ่ม collab อะไรอย่างเงี้ยในวันที่26ในวันที่26เนี่ยจะเป็นปีที่แบบจะเป็นวันที่แบบกับเกลียกระหือรือมากเลยในวันที่26ตุลาคม ซิงเกิลออก22ใช่ไหม ขอเวลา4วัน set up หูก่อน เหมือนกับทุกซิงเกิล set up หูก่อนเดี๋ยวจะมาครับนั่นแหละถึงจะเป็นที่มาของจังหวะทุกๆอย่างเลยนะอ่ะวันนี้เลยดูกันแบบนี้ทีนี้เรามาดูในพื้นฐานนะครับของพื้นฐานของอี้จิงเนี่ยเปิดไพ่เป็นอี้จิงเลยนะเห็นไหม คุณเห็นในโหขีดเนี้ยว่าเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวลองถามดูกันว่าในพื้นฐานของ lalisa ในช่วงจังหวะเนี้ย เป็นอย่างไรเราถามไปอี้จิงเลยแล้วเดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนฟังว่าปังหรือไม่ปังแต่ในพื้นดวงเนี่ยมันบอกเลยนะว่ามีโอกาสปังสูงแต่มันจะไม่ได้ใช่ทันทีทันใดไป เราณวันที่เราดูอยู่เนี่ยมันเป็นตอนช่วงเวลาคือ 17:30 น. 36 นาที36 17:36 น.ส่งผลให้พื้นฐานของ ยามเนี่ยมันเป็นชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอก เข้าสู่โหมดที่เป็นละกาก็คือยาม10นะ ยาม10 4บวก6มี6ใช่ไหมแล้วก็มี4นะ4บวก6เป็น10ได้ขวยที่เป็น เคียงต่วยลี จิ้ง มีจิ้งนะครับ สุงค่ำ มีจิ้งกับค่ำนะครับนี่นะ จิ้งกับค่ำเป็นธาตุ ไม้และธาตุน้ำนะ ตอนนี้นับไปเลย10 10 4 4บวก6ใช่ไหมขวดที่4ขวดที่6นะครับขวดที่4คือจิ้งขวดที่6เนี่ย คือค่ำ นะครับดังนั้นเมื่อบวกกันแล้วกับยามที่10ตอนนี้นับจริงๆเลยคือนับเป็น20มีการเปลี่ยนแปลงเส้นที่2เพราะว่า6หาร16เท่าไหร่นะ6หาร20ได้เศษ2นะครับ เส้นที่2ครับ บอกว่าอะไรได้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแล้วก็ส่งเสริมมาเส้นที่2มีการเปลี่ยนแปลงขีดกลางมา กลายเป็นธาตุ ตุ๋ยกลายเป็นตุ๋ยพอกลายเป็นตุ๋ยเกิดอะไรขึ้น ได้ธาตุทองเข้ามาส่งเสริมกับธาตุน้ำซิงเกิลนี้ปังครับ รอดูได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับถ้าชอบนะฮะวิธีการดูแบบนี้เราดูทั้งหมดเลยนะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ใครอยากปรึกษานะครับ Line @ Royal Number มาไปเลยครับวันนี้สนุกมากแล้วไปดูกันว่าความปังนี้22นะเว้ยและอย่างหนึ่งคือหินเลยคือวันนี้26ไปดูไป เผื่อจะมีแบบมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนี่มีความปังเกิดขึ้นแล้วซ่อนอยู่เป็นยังไง อย่าลืมนะครับมาถึงตรงนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะครับและแฮชแท็กนะครับว่าโหรโอปป้านะที่สำคัญเลยครับผมใครอยากจะปรึกษาในพื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับผมเหมือนที่ผมทำให้กับศิลปินเนี่ยแหละนะครับมาเลยครับ Line @ Royal Number มาได้เลยนะครับผม Line @ มี @ ด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะรู้ทางด้านเรื่องของว่าอนาคตอาชีพทำอะไรเหมาะสมการเรียนของเราเหมาะสมหรือเปล่าแม้แต่คู่ครองและความรักของคุณ มาเลยครับ Line @ Royal Number มาได้เลยนะโหรโอป้าคนเดียวในประเทศไทยที่ผ่าพื้นฐานและพื้นดวงศิลปินเกาหลีไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด